สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะครับ มื้อนี้พาทีมงานมาตัดคอนมันขึ้นรถ ไอ้หนุ่มน้อยมาคู่มื้อ 20 กว่ามื้อแล้วนี่ บ่ทันได้หยุด ว่าสิเอาโทรศัพท์ว่าซั่น เพิ่นสิเอาโทรศัพท์ใหม่ได้ ดูคัก ผู้สาวทางใดสนใจติดต่อมาเด้อนี่ หนุ่มจูมงเฮาน้อยๆ หน้าตาดี ดุ ขยัน หาเงินได้เป็นหมื่นแล้วผู้เดียวนี่ มันหัวใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ หัวมัน อุ้ย มาทำงานมื้อใด มาคอนมันขึ้นรถมื้อใดนี่ ได้เมือตั้งแต่เว็น บ่าย 2 บ่าย 3 หาหลายเมือแล้ว หัวมันใหญ่หลายพุ้นน่ะ ส่ำแขนเลย มันจั่งใดจั่งหัวดีแท้ พันธุ์นี้ลำบ่ดีดอก ลำสั้นๆ CMR 81 บ่คือพันธุ์ก้านเขียวเด้ ก้านเขียวเขามาซื้อหมดแล้วละ ขายหมดแล้ว ลำละ 90 ตางค์ เพิ่นมาซื้อจนหมดมื้อวานก็มีคนมาถามอยู่ หากบ่มีให้เพิ่น เขาสิเอาไปขายต่อ หรือเขาสิเอาไปปลูกก็บ่ฮู้ นี่คงเหลือตั้งแต่ 81 นี่ สั้นๆ คาขนดังนี่ม่วนนี่ แต่ว่าหัวดีเด้ หัวใหญ่พุ้นน่ะ หัวใหญ่ หัวใหญ่ มีแต่หัวดีๆ เลย โอ้ยเนาะ มื้อวานนี้เปิดน้ำหดมัน มื้อนี้มาทำงาน หมดเงินซื้อยาลูกเต๋าแล้วเลยมาทำงาน ขอเมียบ่ให้ เลยมาทำงานเองมื้อนี้ หดมันใส่ปุ๋ยมื้อวานนี่ มันเจ้าของมันหน้าแล้ง มื้อนี้เลยมาทำงานเอาเงินก่อนมื้อนี้ เฮาได้พนักงานใหม่เสื้อแดงแป๊ดเลย พนักงานใหม่เพิ่นหนีจากทีมงานเพิ่นมา มาพ้อมันหัวใหญ่ เผลอๆ เพิ่นสิอยู่เลยบ่จักคือ มาพ้อมันหัวใหญ่เพิ่นสิอยู่เลยบ่จัก เพิ่นสิหนีจากรถคันนั้นมาเลยบ่จักคือ เพราะว่าพันธุ์ม่วนนั่นขี้คร้านย้ายสัมภาระเพิ่นว่า ไปดุย้ายดุเพิ่นว่า มาคันนี้บ่ได้ย้ายจักเทื่อเด้ อีก 3 เดือนถามก็ยังอยู่หม่องเก่าคือเก่า เพราะว่าทีมงานนี่เฮ็ดซ้า เฮ็ดมันซ้าแฮง มื้อละเที่ยว บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่งนำเขาดอก ทีมงานพ่อใหญ่กำนันหมีนี่ เฮาต้องไปช้าๆ ไปเร็วบ่ได้ เดี๋ยว มันก็หัวดีดีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิมีแฮงสู้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แฮงก็หมดเด้ ร่อยหรอไปได้แฮงก็ได้ จักมันไปอยู่ไส หรือมันเฒ่าบ่แฮงหมด พุ้น คนเก็บก็มี เก็บสองคน มื้อนี้มาแปดคนมื้อนี้ บรรยากาศก็ครึ้มๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ทันแดด ครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่ บรรยากาศดี บรรยากาศดี เฮ็ดงานบ่เมื่อยดอกแนวนี้ แต่ว่าผู้ใดกำลังตกก็เมื่อยคือว่าล่ะว่า เอาไว้ส่ำนี้ละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ ช่องน้อยๆ ใหม่ๆ ครับผม ครับ สวัสดีครับ